นะครับอ่ะเรียง skill นะครับเรียง skill ส่วนสกิลโจมตีอะครับ ส่วนใหญ่จะใช้เป็น skill ใหญ่หมดเลยนะครับ ใช้ skill ใหญ่หมดเลย นะครับ นี่เรียง skill ตามนี้เลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยผมก็ใช้เป็นอันนี้เนาะ Multiply เนาะ Multiply Cannon ตัวนี้เนาะนะครับ ได้ Magic Amp 100เนาะ Add Attack 2,800นะครับ ได้ Pen บวก20 มีโอกาส stun 85%นะครับอันนี้มีโอกาส stun 85%แล้วก็ติด HP down ด้วยนะครับ ติด HP down อีกลบ90 เลย นะครับผมแล้วก็อันนี้ cooldown เร็วนะครับ 2.4 วิเองนะครับ skill ถัดไปผมเรียงเป็นอันนี้นะครับผม เป็นอันนี้เป็นอันนี้นะครับ ได้ amp 90 นะครับ Add Attack เนาะ2 2001นะครับ ได้ Pen อีก 20 นะครับ มีโอกาส stun อีก 85 นะครับ ติด HP down เช่นกันนะครับ แล้วก็ cooldown ไวกว่าเมื่อกี้ด้วยนะครับ เมื่อกี้นี้ cooldown 2.4 เนาะนะครับ แล้วก็อันนี้ cooldown 2.2 นะครับผม แล้วก็ skill ถัดไปผมเรียงเป็นอันนี้นะครับ ขออภัยไม่ได้อ่านชื่อ skill นะ เออผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษ <laughs> เออ นั่นแหละครับ อ่านเอาเองนะครับ ดูรูปแล้วก็อ่านเอาเองนะครับ นะครับ อันนี้ได้ amp 85 นะครับ Add Attack นะครับ อีก1,500นะครับ ติด down นะ อันนี้ติด down นะครับ ติด down 75%นะครับ ติด down คือติดล้มนะครับ ติดล้ม มีโอกาสติดล้มนะ นะครับ ส่วน2 skill แรกนะครับ มีโอกาสติด stun นะครับ skill ที่ 3 ติดล้ม นะครับผม skill ที่ 4 ผมจะเรียงเป็นอันนี้ครับ ใส่เป็นExtreme นะครับ Extreme Dual Cannon นะครับผม Magic Attack เอ้ยไม่ใช่ Magic Amp ไอตัว Amp นะครับ Amp บวก 80 นะครับAdd Attack อีก1,500นะครับ stun 85 เปอร์นะครับ down ติด HP down ด้วยอีก 67 นะครับผม นะครับ แล้วก็ cooldown เนี่ยแค่ 2.8 เอง นะครับผม หลักๆอ่ะผมจะใช้แค่ 3 skill แรกแค่นั้นเอง 1 2 แล้วก็ 3 นะครับ เพราะว่าผมตั้งตัวเนี้ย off ไว้นะครับ ก็คือนะครับ เดี๋ยวถ้าเราปิด off เนอะนะครับ ก็คือ skill ที่สมมุติว่าใช้ skill ที่ 1 ไปแล้วนะครับ แล้วก็มาใช้ skill ที่2เนอะแล้วก็ไล่ไปใช้ skill ที่3นะครับ แล้ว skill ที่1อ่ะมันจะกลับมา cooldown เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเด้งย้อนกลับมาskill ที่ 1 ใหม่ มันก็จะวน loop อยู่แบบนี้ครับ ใช้แค่ skill 1 2 3 แล้วก็วนมา 1 ใหม่ แล้วก็ 1 2 3 วนมา 1 ใหม่นะครับ เพราะอะไรนะเพราะว่า skill ถัดไปเนี่ยมัน cooldown นานแล้วนะครับ 2.8 วินะครับ เออไม่ใช่พูดผิดนะครับไล่ นะครับไล่นานไล่ 2.8 วินะครับ skill 1เนี่ยไล่ 2.4 วินะครับ skill ที่2เนี่ยไล่ 2.2 วินะครับ แล้วก็ skill ที่3เนี่ยไล่ 2.5 วิ เออถ้า skill ที่ 4 5 6เนี่ยมันจะไล่นานนะครับ เออมันจะไล่นานขออภัยขออภัยเมื่อกี้พูดเป็น cooldown เนาะพูดผิดพูดผิด นะครับ ผมเลือกที่ skill ที่มันไล่สั้นๆนะครับไล่สั้นๆ มันจะได้ออก skill เร็วเนาะนะครับ มันจะได้ออก skill ได้เร็วที่สุดนะครับผมสำหรับ Wizard นะครับ เพราะว่า Wizard มันทุก skill มันไล่ค่อนข้างนานนะครับ ดู skill ถัดไปเนาะ skill ที่ 5 ดูดิไล่ 3.0 วิเลยนะครับ skill ถัดไปนะครับ ใช้เป็นอันนี้นะครับไล่ 3.3 เลย นะครับ เออ มันค่อนข้างนานนะครับ มันค่อนข้างนาน แล้วก็ damage เนี่ยมันไม่ได้ถึงมากมายนะครับ ดูดิ damage มัน add amp แปดไอ เพิ่ม amp 80 เองนะครับ Attack 1,700 เองนะครับผมจะใช้แค่3 skill แรกเนาะมันไล่สั้นสุดแล้ว นะครับอันนี้ skill โจมตีทั่วไปปกติเนาะนะครับส่วน skill เล็กนะครับ skill เล็กก็ใช้ ขั้นที่3อะครับ skill ขั้นที่3กับขั้นที่4เนาะ นะครับเรียงไว้แค่4 skill นะ skill เล็ก นะครับผม ส่วน combo นะ battle 2นะ battle 2เนาะใช้ skill ใหญ่หมดเลยเรียงคล้ายๆกันครับเรียงคล้ายๆกันนะครับ เรียงให้เต็มทั้ง2หน้านะครับมันจะปรับ2หน้าได้นะครับเรียงให้เต็มเรียงให้เต็มสลับ skill ด้วยนะครับสลับ skill เล็ก skill ใหญ่สลับกันไป นะครับผม เพื่อที่มันจะได้ cooldown เพื่อที่มันจะได้ cooldown ทันกันเนาะ นะครับสลับ skill ไปด้วย นะครับเดี๋ยวอันนี้ไป นะครับประมาณเนี้ยนะครับ cap จอเอา cap จอเอา นะครับผมส่วน battle 3นะครับ battle 3ของผมนะครับคือ ตัว ฟาทันเนี่ย นะครับผมใช้แค่เลเวล1นะครับใช้แค่เลเวล1นะครับส่วนเรียงสูตรเนี่ยนะครับเรียงสูตรเนาะผมจะใช้เป็น off limit นะครับ off limit 3 ครั้งเอ้ยผิดนะครับ off limit 2 ครั้งนะครับแล้วก็นะครับใช้อันแรกครั้งหนึ่ง นะครับเพราะว่าอันแรกเนี่ยได้ amp เพิ่มอีก10นะครับผม ส่วนตัว off limit เนาะลบ defense 80ถ้า2ครั้งเอ้ยครั้งที่2เนี่ยมันจะลบแค่ 50% นะแล้วก็ค่าไหนที่บวกเพิ่มขึ้นมาก็จะบวกเพิ่มแค่ 50% นะครับผมoff limit เท่ากับว่าถ้าผมใช้ off limit 2ครั้งเนี่ยเท่ากับว่าผมลบ defense ตัวเองไปเนี่ยประมาณ120นะครับได้ cri da เพิ่มขึ้นมาเป็น30นะครับ cri rate เพิ่มขึ้นมาประมาณ 7.5 นะครับ max cri ก็ประมาณ 7.5 เนาะนะครับประมาณนั้นแหละ นะครับผมส่วนใครที่ยืนไม่ไหวนะครับ Wizard ใครที่ยืนไม่ไหวเนาะนะครับให้ใช้ off limit แค่ครั้งเดียวก็ได้นะครับใช้แค่ off limit ครั้งเดียวแล้วก็ skill หนึ่งแค่ไออันบนสุดนะครับแค่ครั้งเดียวเรียงแค่สองสูตรก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องเต็ม3สูตรเนาะใช้แค่2สูตรก็พอนะครับหรือว่าใครจะใช้ขั้น ใครจะใช้สูตรที่2ก็ได้นะครับแทนสูตรแรกก็ได้นะแต่มันจะลบ defense หนักมากเลยนะครับ defense ถ้าเราใช้ off limit 2ครั้งแล้วก็ใช้ตัว Burst of Magic เนี่ยนะครับอ่านผิดขออภัยนะครับใช้สูตรที่2เนี่ยมันจะลบ defense เนี่ยทั้งหมด120บวกอีก80เนอะลบ defense 200เลยนะครับแต่ว่าได้ cri da เนี่ยจุกๆเลยนะครับได้ cri da จุกๆเลยแต่เพียงแค่ไม่ได้ amp มาคูณเนี่ยนะครับไม่ได้ amp มาคูณแค่นั้นเองเลือกใช้ดูครับเลือกใช้ดูนะครับผมเลือกใช้ดูนะครับประมาณนั้นประมาณนั้นสำหรับสูตรฟาทัน สำหรับสูตรฟาทันเนาะ battle 3เนาะ นะครับแค่นั้นเอง ประมาณนั้นประมาณนั้น จบแล้ว จบการรีวิว skill <laughs>